ยันเสือทับจระเข้หลวงพ่อชูวัดดอนทราย ยันพิสดารที่รอการเปิดเผย พร้อมรับชมรับฟังไปชมกันได้เลยครับผม สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการศิลปะเวทกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิปในตอนนี้เนี่ยเป็นตอนเกี่ยวกับเรื่องของยันศักดิ์ด้วยนะ กลับมาอีกแล้วยันศักดิ์นะ เพราะว่าแฟนๆหลายท่านเนี่ยคือยังอินอยู่นะกับเรื่องของยันศักดิ์นะ แล้วก็เรื่องของยันศักดิ์เนี่ยคือมันสวยงามด้วยต้องบอกว่าศิลปะสวยงามก็เลยทำให้ต้องกลับมาพูดอีกแล้วนะ แต่ว่าสาเหตุจริงๆที่ต้องกลับมาพูดเดี๋ยวจะมีอธิบายในคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ ต้องบอกแฟนๆทุกท่านนะแฟนช่องนะครับว่าปัจจุบันนี้นะถ้าเกิดว่าอยากให้กำลังใจนะช่องศิลปะเวทนะครับสามารถกด Super Thanks ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแล้วก็จะได้ไปหาข้อมูลแล้วก็เอามานำเสนอกันให้นะครับชื่นอกชื่นใจกันนะ ทีนี้เนี่ยสำหรับช่องของเรานะครับ ตอนนี้เนี่ยได้เปิดคอร์สนะครับหลักสูตรวิดีโอนะครับเรื่องของอักษรขอมไทยนะให้ได้สมัครแล้วก็เรียนกันได้เลยนะครับเรียนกันตอนไหนก็ได้นะเพื่อรองรับนะครับสำหรับคนที่บอกไม่มีเวลานะครับเราก็เปิดให้แล้วนะครับ สามารถสมัครกันได้เลยวันนี้ สามารถติดต่อไปที่ Messenger เพจศิลปะพระเวทนะครับขอรายละเอียดกับแอดมินนะครับแล้วก็สมัครกันได้เลยนะ สำหรับเรื่องอื่นนะครับในวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผมเองเนี่ยนะต้องบอกเลยว่าเรื่องยันศักดิ์เนี่ยผมจะเว้นสักพักหนึ่งนะแต่ปรากฏว่าก็มีแฟนช่องเนี่ยแกชื่อคุณบัณฑิตวงศ์สุวัฒน์นะคุณบัณฑิตเนี่ยก็ได้ส่งภาพคณาจารย์แล้วก็มันเป็นล็อกเก็ตนะแล้วก็ข้างหลังมันมีรอยจารคาถาไว้นะครับแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยมันเป็นยันแล้วก็ถามผมว่าโทษนะครับอาจารย์เคยเห็นยันนี้หรือเปล่าครับโหผมดูยันโหตกใจเลยไม่เคยเห็นนะผมก็เล่นยันคือศึกษาเลขยันเนี่ยมาเยอะนะแต่ก็ไม่เคยเห็นยันนี้แล้วก็ไม่รู้จักพระเกจิท่านนี้เลยนะที่ผมจะพูดถึงนะครับก็คือยันเสือทับจระเข้หลวงพ่อชูกัมมสุทโธวัดดอนทรายอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับนะหลายท่านก็คงจะไม่ทราบนะครับว่าท่านเป็นใครมาจากไหนเดี๋ยวผมจะพูดประวัติคร่าวๆนะครับว่าท่านเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ฝีไม้ลายมือในการยันศักดิ์ของท่านที่มีชื่อเสียงมียันอะไรบ้างนะครับแล้วก็วันนี้นะหลักๆเลยก็คือจะมาอธิบายเรื่องของยันเสือทับจระเข้นะมาเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกด้วยแล้วก็เป็นศิลปะที่ผมว่ามันน่าทำนะแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับคุณบัณฑิตวงศ์สุวัฒน์แล้วก็ลุงบันเทิงนะที่ช่วยหาข้อมูลแล้วก็ถ่ายภาพรอยสักนะลูกศิษย์เก่าๆของพ่อชูวัดดอนทรายมาให้แล้วก็ขอบคุณคุณแมนดอนทรายนะครับที่เอื้อเฟื้อภาพทางคุณบัณฑิตเนี่ยมาให้เราได้โชว์กันนะครับโดยเฉพาะรูปถ่ายนะหลวงพ่อชูวัดดอนทรายแล้วก็รูปถ่ายมันก็จะมียันเสือทับจระเข้นะครับมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะมิติใหม่สำหรับผมนะผมก็ไม่เคยเห็นยันนี้นะก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่เหมือนกันนะก็จะเอาความรู้ใหม่ที่ได้พูดคุยกับแฟนช่องเนี่ยนะถือว่าได้พูดคุยแฟนช่องมาเผยแพร่พวกเราทราบด้วยนะแล้วหลวงพ่อชูวัดดอนทรายเนี่ยประวัติท่านไม่ธรรมดาเลยนะเดี๋ยวมารับชมรับฟังประวัติของท่านด้วยกันนะครับหลวงพ่อชูวัดดอนทรายเนี่ยท่านเป็นคนประจวบคีรีขันธ์นะเป็นคนพื้นที่เลยนะครับก็คือเป็นคนที่ประจวบนี่แหละแล้วก็ท่านก็ประวัติท่านเนี่ยท่านเกิดปี 2465 นะครับ เรื่องราวก่อนหน้านั้นก็ไม่ทราบแต่รู้ว่าท่านเป็นผู้ที่มีวิชาอยู่ก่อนแล้วนะครับแล้วก็ปี 2500 เนี่ยท่านได้อุปสมบทนะแล้วอุปชาของท่านก็คือ หลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนนะหลวงพ่อหว่างวัดกำแพงแสนบวชให้หรือหลวงพ่อพระครูสุกิจธรรมสอนนะท่านบวชให้นะแล้วก็หลวงพ่อเนี่ยก็ได้ศึกษาพระธรรมวินัยนะครับปฏิบัตินะโดยที่หลายคนก็ไม่รู้ว่าประวัติของท่านเนี่ยนะครับท่านเรียนวิชากับใครมากันแน่นะแต่หลักๆเลยรู้ว่าเป็นหลวงพ่อหว่างเนี่ยบวชให้ท่านก็คงได้ศึกษาอะไรกับหลวงพ่อหว่างบ้างนะแต่ก็ไม่ได้ชัดเจนมากนะครับว่าท่านศึกษาอะไรบ้างนะครับแล้วก็มีพระมโนนะครับกับพระทองเกลียวเนี่ยเป็นพระคู่สวดนะครับแต่ประวัติหลักๆเลยนะครับที่รู้ก็คือว่าท่านมีวิสัยนะชื่นชอบเรื่องของวิชาอาคมนะครับแล้วก็ศึกษากับครูบาอาจารย์หลายๆท่านนะครับท่านที่สามารถระบุได้นะครับว่าเป็นอาจารย์พ่อชูวัดดอนทรายเนี่ยนะครับหลวงพ่อชูกรรมสุทโธวัดดอนทรายเนี่ยก็คือหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนนะโอ้หลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนอำเภอชวีจังหวัดชุมพรนี่เก่งมากนะเพราะว่าเป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ดังยุคนั้นนะแล้วก็ได้รับนิมนต์ไปวัดราชบพิตรปี 2481 นะจากชุมพรเลยนะแล้วก็เขาบอกว่าหลวงพ่อทองเนี่ยพลังจิตเนี่ยเข้มข้นมากนะครับนะหลวงพ่อชูเนี่ยมีประวัติแน่นอนว่าศึกษากับหลวงปู่ทองแน่นะวัดดอนสะท้อนเนี่ยนะจังหวัดชุมพรนะท่านหนึ่งละอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือหลวงพ่อเขียววัดอ่างทองนะหลวงพ่อเขียววัดอ่างทองเนี่ยอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะจะคิดว่าหลวงพ่อชูวัดดอนทรายเนี่ยท่านได้ศึกษาเรื่องวิชาการสักมาแน่นอนเพราะว่าลำพังหลวงพ่อเขียวเนี่ยนะตามประวัติที่คุยกันมาเนี่ยนะครับก็คือหลวงพ่อเขียวเนี่ยเป็นอาจารย์สักนะก็เลยคิดว่าหลวงพ่อชูเนี่ยได้รับอิทธิพลวิชาจากหลวงพ่อเขียวนะแน่นอนอีกท่านหนึ่งที่ท่านไปศึกษาก็คือหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์โอ้โหหลวงพ่อท้วมนี่ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยเหรียญของท่านมีประสบการณ์ทางด้านมหาอุดมากนะหลวงพ่อท้วมเนี่ยนะเก่งอยู่แล้วนะครับที่ประจวบคีรีขันธ์นะทุกคนทราบนะส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับที่คาดว่าหลวงพ่อน่าจะได้สืบสานวิชาก็คือหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับเพราะว่าตามประวัติเนี่ยหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเนี่ยเคยมาออกเหรียญนะช่วยวัดดอนทรายเนี่ยปี 2513 นะเป็นเหรียญรูปหลวงพ่อเงินเลยนะแล้วก็เป็นยันเอกลักษณ์ยันครูนะครับก็คิดว่าหลวงพ่อชูเนี่ยท่านคงได้ศึกษาจากหลวงพ่อเงินบ้างนะแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับเดี๋ยวมีรอยสักนะรอยสักหนึ่งเนี่ยนะครับที่หลวงพ่อชูท่านสักเนี่ยก็จะมียันหลวงพ่อเงินด้วยยันครูนะฮะ แล้วอีกท่านหนึ่งนะครับที่คาดว่านะไม่ได้ confirm นะครับว่าท่านได้ศึกษาไหมคือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับก็คือหลวงปู่โต๊ะเนี่ยท่านเคยมาปลูกต้นศรีมหาโพธิ์นะครับด้านหลังโบสถ์จำลองนะของวัดดอนทรายแล้วก็ท่านเคยมาแจกพระจันลอยเนี่ยนะครับสำหรับให้กับชาวบ้านเนี่ยในยุคนั้นนะก็นะเหมือนกับเรารู้ว่าใครเก่งอะนะเราเป็นหลวงพ่อชูเนี่ยเราก็คงอยากจะศึกษากับท่านแต่ยังไม่มีหลักฐานยืนยันแต่แน่ๆเนี่ยนะครับชัวร์ๆเลยเนี่ยต้องมีหลวงพ่อทองแน่นอนวัดดอนสะท้อนแล้วก็หลวงพ่อเขียวแน่นอนนะทีนี้นะครับพูดถึงเรื่องของความเหนียวคงกระพันเนี่ยก็มีให้เห็นเยอะนะครับแต่ว่ารอยสักของหลวงพ่อชูเนี่ยครับวัดดอนทรายเนี่ยก็เล่าว่าเรื่องของเมตตามหานิยมเนี่ยก็ไม่แพ้กันนะครับเดี๋ยวผมมาลองไล่ดูนะครับว่าท่านเนี่ยมีรอยสักอะไรที่โด่งดังบ้างหนึ่งนะครับที่เห็นเลยที่เขาถ่ายมาให้ดูเนี่ยคือลิงลมนะลิงลมเนี่ยท่านก็จะใส่หัวใจลิงลมเข้าไปนะครับก็วิงวังกังหะนะแล้วก็อีกภาพหนึ่งภาพที่ผมบอกว่าท่านเนี่ยน่าจะเป็นศิษย์หลวงพ่อเงินก็คือหนุมานนะหนุมานของท่านเนี่ยจะลงธาตุสี่นะฮะแล้วก็ ลงหัวใจพระรัตนตรัยอยู่นะแล้วก็ข้างๆหนุมานเนี่ยจะลงณทรหดตำรับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเลยนะครับก็คือจะมีอักขระพุทโธนะครับข้างๆณทรหดเนี่ยแล้วก็ข้างบนเป็นอักขระอุและข้างล่างเป็นอักขระยะเนี่ยเอกลักษณ์หลวงพ่อเงินแน่นอนท่านนำมาสักก็แสดงว่าท่านน่าจะเรียนกับหลวงพ่อเงินด้วยนะนี่คือหนุมานอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เห็นแล้วเป็นเอกลักษณ์คือเสือคล้ายๆเสือกระโดดนะเสือเพ่นนะครับแต่เสือเพ่นท่านจะไม่ลงอักขระอะไรลกมากท่านจะลงอักขระแม่ธาตุใหญ่นะแล้วก็หัวใจธาตุสี่นะนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ท่านเหมือนกันอีกลายสักหนึ่งนะครับก็คือลายสักเสือโทนนะเสือโทนนี่ก็จะเป็นเสือนะตัวป้อมๆปุ๊ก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 หน่อยนะน่ารักน่ารักนะก็ดูแล้วก็เจริญหูเจริญตามันเหมือนตุ๊กตาเนี่ยนะก็คือเสือนะแต่ที่จะมาสาธิตและจะถอดคาถาด้วยนะครับจะถอดคาถาแล้วบอกไว้เลยครับใครดูคลิปนี้เนี่ยถือว่าได้บุญด้วยนะครับเพราะว่าวันที่10มิถุนายนนะครับเขาจะฉลองวางศิลาฤกษ์โบสถ์นะวัดดอนทรายกันนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆหรือใครไปเที่ยวประจวบอย่าลืมไปทำบุญที่วัดดอนทรายนะครับไปช่วยทำบุญสร้างพระอุโบสถกันนะครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ด้วยนะครับบอกบุญกันนะในคลิปนี้เลยนะสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ดีนะครับก่อนที่จะไปสาธิตการถอดคาถานะครับแล้วก็อักขระจากยันเสือทับจระเข้นะครับของหลวงพ่อชูกัมมสุโธนะครับวัดดอนทรายก็ขออาราธนานะครับคุณครูบาอาจารย์ต่างๆของหลวงพ่อชูวัดดอนทรายเนี่ยจงมาเป็นประจักษ์พยานหากผู้ใดนำความรู้จากคลิปนี้นะครับเอาไปใช้ในทางที่เป็นกุศลก็ขอมีความเจริญรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญหากใครนำความรู้ไปใช้ในทางที่เป็นอกุศลทำร้ายคนอื่นอกตัญญูต่อผู้ให้ความรู้อกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ก็ขอให้คนผู้นั้นไม่สามารถใช้วิชาได้และแพ้ภัยตนเองด้วยเถิดสาธุ เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับก่อนจะไปถึงเรื่องการอธิบายเรื่องของคาถาที่ลงนะก็คือต้องบอกอย่างนี้นะครับก็คือว่าทางคุณบัณฑิตวงศ์สุวัฒน์เนี่ยแกส่งภาพตอนแรกเป็นล็อกเก็ตนะเนาะล็อกเก็ตเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยภาพหลวงปู่นี่แหละนะครับหลวงปู่ชูเนี่ยอยู่แล้วก็มียันเลขนะครับยันเลข2แผงเนี่ยผมพิจารณาแล้วนะผมจะไม่เอามาเป็นอธิบายในที่นี้แต่ว่าบอกกันคร่าวๆนะให้เป็นประโยชน์ว่าคือมันเป็นเลขพิชัยสมบัติแบบหนึ่งนะก็หลวงพ่อเนี่ยเรียนกับหลวงพ่อทองนะแล้วก็ประจวบกับทางใต้มันก็ใกล้เคียงกันนะดังนั้นพิชัยสมบัติเป็นไปได้นะที่ท่านจะเรียนจากหลวงพ่อทองวัดดอนสะท้อนนะแต่ไม่อธิบายนะเพราะมันยาวนะครับมันอาจจะต้องไปอีก EP นึงเลยล่ะนะไปเรื่องพิชัยสมบัติอีกทีนึงเนาะ อ่ะสำหรับยันที่ผมเห็นนะครับยันที่ผมเห็นที่ท่านลงเนี่ยนะมันก็จะมีณที่เคยแก้ไขความเข้าใจไปแล้วนะก็คือณที่เขาเรียกว่าณเศรษฐีเนี่ยจริงๆมันคือณเพชรกลับนะฮะแต่ว่าก็คิดว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านลงมาตามหนังสือของอาจารย์อุรคินนั่นแหละว่าเป็นณเศรษฐีนะครับณเศรษฐีนั่นก็คือตัวเนี้ยเขียนให้ดูก็ได้เขียนให้ดูก็ได้นะเนี่ยนะตัวเนี้ยนะเนี่ยตัวเนี้ย เราเคยไขปริศนากันไปแล้วนะในเรื่องของพ่อกวยนะ เนี่ย เกจิอาจารย์ใช้เยอะนะตัวนี้นะฮะก็มาอุนะอันเนี้ยคืออยู่เหนือยันเสือทับจระเข้นะ อันนี้คือเอาแค่ในล็อกเก็ตก่อนล็อกเก็ตนะเขาจะเห็นตัวนี้นะครับแล้วมันมีตัวนี้ตัวหนึ่งนะมันเป็นณเป็นณมหานิยมนะตัวนี้คือณมหานิยมชักขึ้นไปอย่างนี้นะครับแล้วก็มันมีคาถาอยู่คาถาเนี่ยก็เป็นคาถาที่ทางใต้ก็นิยมนะฮะหรือทางภาคกลางบางสายก็นิยมคือณ อนะครับนะณอแต่ก็ยอลือนะครับนะ ผมเห็นตำราของท่านเนี่ยผมยังอยากศึกษาเลยนะเพราะว่ารู้สึกว่าอู้ ท่านใช้ศาสตร์หลายแขนงเนี่ยนะออยลือเนี่ยนะออยลือเป็นคาถาที่เขานิยมกันนะท่านมีอยู่นะ ลือก็ลือตรงๆเนี่ยนะครับนี่คือปลีกย่อยนะในล็อกเก็ตนะแล้วก็ในล็อกเก็ตเนี่ยยังมีคาถาอีกนะคาถาชุดนี้นะครับโดยรวมเนี่ยเป็นคาถาพวกเมตตามหานิยมนะเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าทำไมผมถึงต้องเริ่มจากตรงนี้ก่อนจะได้เข้าใจรอยสักของท่านนะฮะมันจะมีนะอีกตัวหนึ่งนะมันเป็นนะตัวหนึ่งตัวนี้ผมก็เคยนำเสนอไปแล้วนี่คือณเงินนะ ณเงินนี่แหละนะสายพิจิตรเขาก็ใช้นะณเงินเนี่ยแต่ว่าตรงข้างล่างเนี่ยนะครับลงหัวใจไว้นะว่า คะมัง นะคะมังนะ บางที่ก็อ่านว่าตะมังนะนี่เป็นคะมังนะ มานะครับ เข้าท่าดีนะครับ สัตตินะครับสัตถินะครับเนี่ยสัตตินะสัตติ อันนี้ถอถุงสะกดสอเสือนะ เนี่ยลงตัวนี้ไว้นะเงินก็รู้อยู่แล้วนะนะเงินเนี่ยมันคือทางโชคลาภนะครับทางโชคลาภอยู่แล้วนะก็เข้าใจว่าเนี่ยทางด้านโชคลาภแน่นอนนะ ทีนี้มันมีคาถาอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาลงไว้อย่างนี้นะ สัทธา เทวะนะครับ เทวะ อะระ หัต อะระหัต ตะโชนะ อรหัตตโชก็น่าจะแปลว่าผู้บริสุทธิ์นั่นแหละนะครับโสนะ โสนะครับคา สตินะครับ โสคาสติสรังนะครับสรัง นะ ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นสีลังนะแต่ว่าเขาเขียนมาสลังก็สลังตามเขานะ มิเตนะมิเต ระชาระชา ฤทธิฤทธินี่เข้าใจได้นะ ฤทธินะครับนะเข้าใจได้ฤทธิ์นะ ฤทธิเชยะเชยะอ้าวเชยะนะครับ เชยะเชยะ แล้วก็ชัยยะชัยยะนะครับ ชัยยะเชยะแล้วก็ชัยยะด้วยนะครับ สัพพศัตรูนะ สัพพ ศัตรู วินาศสันติ นี่บทหนึ่งนะครับวินาศสันติ นี่ครับ บทนี้เนี่ยมันแปลว่าให้มีชัยต่อศัตรูด้วยนะเพราะมันมีชัยยะมีเชยะแล้วก็มีชัยยะด้วยนะสัพพศัตรูวินาศสันติเนี่ยบทนี้คือให้ศัตรูแพ้พ่ายนะก็เหมือนกับรูปเสือที่มันทับจระเข้อยู่นะจระเข้มันอยู่ในน้ำอ่ะนะฮะจระเข้อยู่ในน้ำแต่เสือเนี่ยไปข่มไปทับมันได้เนี่ยไปลักมันได้นะมันเป็นภาพ เขาเรียกว่าเสือเนี่ยมันกำลังรักกับจระเข้นะผมพูดแบบแนวที่ไม่ติดเลทอะนะ <laughs> มันรักกับจระเข้แล้วเสือมันอยู่บนบกจระเข้นะมันอยู่ในน้ำนะมันไปรักมันได้ยังไงมันไปข่มไอ้เจ้าเข้ตัวเมียได้ยังไงเนี่ยมันก็คือความพิสดารอย่างหนึ่งนะดังนั้นมันเป็นมหาอำนาจเล็กๆนะมหาอำนาจทั้งทางบกทางน้ำเลยนะแล้วก็สัทธาเทวามนุษย์มันมาจากอีปิโสนะอรหัตตาคือผู้บริสุทธิ์นะครับนี่คือหลักๆเนี่ยคือเนื้อหาแรกเนี่ยคือทางมหาอำนาจแน่นอนนะครับ สัทธาเทวาเนี่ยก็คือแปลว่าผู้ที่พระพุทธองค์อ่ะนะเป็นพุทธคุณของพุทธองค์ที่ เป็นทั้งศาสดาของสัตว์นะแล้วก็เทวดานะ นี่เห็นไหม ชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับอีกชุดหนึ่งนะท่านจะใช้ นะ นะครับโม นะพุทธ ทา ยะนี่ท่านขาดไม่ได้เลยแม่ธาตุใหญ่ หลวงปู่เก่งนะฮะหลวงปู่เก่งมากผมรู้สึกว่าหลวงปู่ท่านมีความรู้แม่ธาตุใหญ่ท่านไม่ทิ้งเลยนะแล้วก็ ลงคาถาครับเวทา สากุนะครับนะ กุสา ทาเวนะเห็นไหมคุณไหมคาถานี้นะครับเขาเรียกคาถาไก่เถื่อนนะครับซึ่งคาถาไก่เถื่อนเนี่ยเดี๋ยวผมตั้งใจนะจะทำเป็นตอนย่อยเลยนะครับเกี่ยวกับพระสังฆราชสุขไก่เถื่อนเนี่ยนะท่านใช้คาถานี้เนี่ยนะครับกุสาทาเวนะทายะสาตะทา ยะนะครับ สา ตะ ตะ สา ยะ ทาผมเขียนวัดนะสาสาธิกุนะสา สา ธิ กุ กุ ทิ สา สา กุ ตะ กุ ภู ภู กุ ตะ กุนี่นะครับเป็นเมตตามหานิยมและเป็นมหาละรวยนะฮะดังนั้นเนี่ยก็เชื่อได้ว่านะครับล็อกเก็ตนี้เนี่ยมันก็ทั้งโหครบเครื่องเลยทั้งมหาอำนาจทั้งเป็นเมตตามหานิยมด้วยนี่คือยันนะครับที่อยู่ด้านบนนะครับของยันเสือทับจระเข้นะยังไม่เข้าถึงเสือทับจระเข้เท่าไหร่เลยอ่ะเอาเรื่องยันประกอบก่อนนะครับยันประกอบก่อนนะ ทีนี้นะครับข้างหลังล็อกเก็ตนะข้างหลังล็อกเก็ตเนี่ยก็มีคาถาที่น่าสนใจนะครับผมขอหยิบยกขึ้นมาเพราะว่าคาถาเนี้ยผมเห็นหลวงพ่อเนี่ยเขียนนะครับไม่ว่าจะเขียนรูปท่านหรืออะไรพวกนี้ท่านจะไม่ทิ้งคาถานี้นะครับคาถาที่ผมจะเฉลยก็คือคาถาอิติปิโสหูช้างนะซึ่งเชื่อกันว่าอิติปิโสหูช้างเนี่ยนะมันเป็นคาถาที่แบบว่าเชื่อกันว่านะครับจะนำโชคนำลาภมาให้คนนะครับถือว่าในโอกาสนี้นะผมก็จะให้สาธิตการเขียนคาถาอิติปิโสหูช้างไปให้ในตำรับหลวงพ่อนะครับที่ผมว่าเอ๋ยดูแล้วแบบ ใช้ได้อะนะครับอ่ะคาถาว่าดังนี้นะครับ พุทโธนะ อาจจะสำนวนไม่เหมือนหลวงปู่บุญอาจจะสำนวนไม่เหมือนในตำราจันเทพนะแต่ก็รู้เลยว่าทรงนี้เป็นอิติปิโสหูช้างนะครับคาถาว่าพุทโธ อิ ติ ปิ โส ภะ คะ วา พุทโธ ภัควา ดูคลิปนี้กำไรเลยนะได้คาถานี้ไปด้วยอะระหัง อิติปิโส ภัควา อรหัง อิติปิโส ภควา สัมมานะ สัมมาเขียนอย่างนี้นะสัมมานะสัมพุทโธนะสัม นะ พุท โธ แล้วก็มีคาถาแนวนอโมเล็กๆนะครับอนะ แอแน่ นี่ที่ผมบอกสำนวนไม่เหมือนที่อื่นแล้วก็อะ แอ นี่ครับนะแล้วก็เอหิ เอหิ มาวะเนี่ยมาวะเนี่ย พุทโธนะ นี่ครับอิติปิโสหูช้างของหลวงปู่ชูนะ ผมว่าเนี่ยนะครับเด็ดเลยคาถานี้นะเด็ดเลยคาถาของท่านนะก็เลยเชื่อว่านะท่านจะลงในล็อกเก็ตของท่านเนี่ยนะโดยเฉพาะล็อกเก็ตที่มียันเสือทับจระเข้นะจะเป็น3สไตล์คือ1ต้องมีเรื่องของมหาอำนาจ2เมตตาแบบมหาละรวยเลยนะเพราะว่ามันเป็นรูปจระเข้กับเสือเนี่ยเขารักกันนะเขารักกันอยู่นะแล้วก็สุดท้ายเลยเนี่ยเขาก็เชื่อว่าอะไรที่มันพิสดารนะอะไรที่มันพิสดารมันนำมาซึ่งลาภเหมือนคนนะไปดูจิ้งจกเนี่ยผสมพันธุ์หรืออะไรพวกนี้นะมันก็จะเป็นประมาณนั้นนะเป็นเรื่องของโชคลาภนะดังนั้นเนี่ยโอ้โหยันเดียวเนี่ยมัน3ภาษาเลยนะมีโชคลงโชคลาภด้วยนะทีนี้เรามาดูยันสักกันนะครับ ผมก็ให้ จิตรกรของผมนะคุณมดยูเมจิกอาร์ตนะครับวาดภาพนะอยู่ตรงกลางกระดานเพราะผมเนี่ยไม่อาจที่จะวาดภาพเสือทับจระเข้ครับบนกระดานของผมได้นะเอาเป็นว่าผมก็จะให้ดูนะเป็นภาพขึ้นมาตรงกลางแล้วกันนะเป็นภาพขึ้นมาตรงกลางแล้วก็ผมก็จะบรรยายว่าเอ๊ะทำไมเสือมันต้องทับจระเข้แล้วเขามีลักษณะแบบนี้เพราะอะไรนะครับหนึ่งนะครับเมื่อกี้นี่ผมก็แอบพูดไปแล้วนะว่าจระเข้เนี่ยเขาเป็นสัตว์น้ำนะเป็นสัตว์น้ำนะแล้วก็เสือเนี่ยเขาก็เป็นสัตว์บก แล้วทั้งสองอย่างเนี่ยถามว่าคนเนี่ยในพรานในลงน้ำเนี่ยก็ต้องกลัวจระเข้นะเพราะว่าเขามีฟันที่มันแหลมคมแล้วก็อาจจะเป็นเขาเรียกว่าอันตรายได้ทำไมระวังให้ดีเนี่ยเห็นไหมเราดูกันเนี่ยเห็นไหมหนังนิทานพื้นบ้านเนี่ยจระเข้ชาละวันเห็นไหมก็เป็นที่โจทย์ขานกันนะภาคกลางภาคกลางเนี่ยนะก็กลัวจระเข้มากนะส่วนเสือเหมือนกันเสือเนี่ยเวลาเข้าไปในป่านะป่าแถบประเทศไทยพม่าเห็นไหมเสือเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเจ้าป่านะดังนั้นเนี่ยสองมหาอำนาจเนี่ยมาเจอกันได้อย่างแรกสุดมันเป็นเรื่องมหาอำนาจตัดมหาอำนาจนะทั้งทางน้ำและทางบกนี่คติเขาคืออย่างนี้นะครับแล้วก็2นะครับอย่างที่บอกจระเข้กับเสือเนี่ยเขารักกันนะเขารักกันมันก็เลยเป็นแบบมหานิยมมันเป็นแบบรักที่ข้ามภพข้ามชาติรักข้ามเขาเรียกว่าข้ามดินแดนนะข้ามน่านน้ำเนี่ยเห็นไหมมันเป็นเรื่องพิสดารที่เกิดได้ยากหรือเกิดไม่ได้เลยหลวงพ่อท่านจะมีลายสักที่ออกแนวยอกย้อนลักษณะนี้นะครับเช่นลิงจับหางเสืออย่างเงี้ยเป็นต้นเนี่ยเหมือนก็ประมาณนะมหาอำนาจตัดมหาอำนาจเนี่ยก็คือว่าคนที่สักไปก็เชื่อว่าจะได้มีมหาอำนาจทั้งสองด้านเห็นไหมทีนี้อักขระที่ลงในรอยสักท่านนะที่ผมเห็นนะท่านจะลงล้อมไม่เหมือนกันอันแรกเลยที่เห็นนะครับก็คือหัวใจกาสลักมีแน่นอนจะพระกะ สะ หัวใจการสลักมีแน่นอนอันนี้ไว้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นการกลึงยันไว้นะครับแล้วก็มีเป็นมหากันด้วยนะลงคำว่ากันหะเนหะไว้ลงไว้ถูกด้วยนะกันหะเนหะของท่านนี่ใช้นอหนูด้วยกันหะเนี่ยเนหะเนี่ยซึ่งปกติเขาจะลงประหลัดขิกเนี่ยนะครับเนหะเนี่ยเห็นไหมเป็นพวกกันต่างๆนะครับ แล้วก็จะลงคาถาหัวใจพระรัตนตรัยนะอิสวาสุนะครับ อิ สวาสุแต่ว่าท่านจะสลับที่นิดหนึ่งท่านจะเอาอิสุสวาเนี่ยมีนะครับอิสุสวามีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นคงกระพันนะครับ แล้วก็สวานะครับ ลงสวานะครับ คานะอุดทังนี่ตรงบริเวณหางนะครับด้านบนเนี่ยของสัตว์ทั้งคู่เนี่ยจะมีคำว่าอุทะ อุทะนะครับแล้วก็ ยัตสะ ยัตสะเนี่ยน่าจะเป็นประมาณว่ามันสนธิกันนะรูปสัตว์มันสนธิกันนะยัตสะ นี่เห็นไหม แล้วสะตัวเนี้ยเป็นเชิงของสอฤาษีด้วยอ้าวยัตสะนะครับด้านล่างจะลงธาตุสี่นะมะ พะทะนะครับนะแล้วก็จะพะกะสะอีกอ้าวจะ พะ กะ สะอีกเห็นไหมฮะ อันนี้คือรอยสักแรกที่ผมเห็นนะครับรอยสักต่อมานะครับก็จะเป็นเสือทับจระเข้เหมือนกันแต่วิธีการลงยันเนี่ยต่างออกไปนะครับก็คือว่าท่านจะลงอย่างนี้นะฮะท่านจะลงอย่างนี้อันนี้ผมถือว่าเป็นน่าจะเป็นลายใหญ่นะเพราะว่าคงค่อนข้างที่จะลงแบบเต็ม steam อะครบเครื่องเลยนะครับบริเวณเหนือราวนมเนี่ยนะครับท่านจะลงหัวใจสาริกาไว้ เป็นองค์พระนะเป็นสาริกาองค์พระสององค์นะครับ เป็นองค์พระนะอันนึงจะลงอิสวาสุนะครับอิสวาสุเนาะพอคร่าวๆเพราะเราไม่ได้เน้นสาริกา ชักยอดขึ้นไปแล้วก็ มีตัวยันใบพัดข้างๆเนี่ย แล้วก็ข้างนี้นะครับจะลงสาริกาตัวผู้นะครับมะอาอุนะนะมะพะทะนะมะพะทะนะครับแล้วก็อิตินะแล้วก็ลงอุณาโลมขึ้นไปนะครับข้างๆก็ลงหัวใจกาสลักจะนะครับพระ กะ สะนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการลงนะครับค่อนข้างสวยเลยนะผมจะพยายามลงให้ครบนะท่านจะลงอย่างนี้นะครับ กัน กันหะ เนหะนี่หัวใจโจรนะครับนี่หัวใจโจร แล้วก็ลงหัวใจนะครับนี่พวกเสือนี่ลงนะผมเห็นหลวงพ่อจ้อยท่านใช้นะวัด หนองน้ำเขียวอะ กะจะชนะนะครับ จะไม่เหมือนหลวงพ่อจ้อยนิดหน่อยนะแต่คล้ายๆกันกะจะชนะนะครับ นะอิตินะ อิ ติ ลุสิ นะมะพะทะธาตุสี่นะ นะมะ พะทะธาตุสี่ต้องมี แล้วก็เหมือนกันนะครับบริเวณหางเนี่ยจะลงนี่ครับหัวใจมหาอุดอุทะเนี่ยอุทะ แล้วก็ยัตสะนะยัตสะเนี่ยมันน่าจะเหมือนพวกสนธิอ่ะนะครับ สัตว์มันฟิวชั่นกันนะ <laughs> นี่เห็นไหม แต่นะครับ ยันที่เป็นยันใหญ่เนี่ยนะครับจะลงนี่ครับ16พระองค์นะมะ นะอะ นอ กอ นะ กะ กอ อนอ อะ นะ อะ กะ อัง แต่อังของหลวงพ่อชูเนี่ยท่านมีงองูอยู่ข้างล่างด้วยนะ ท่านคงจะกลัวว่าอ่านไม่ใช่อัง ท่านมีงองูกำกับอยู่ข้างล่างนี่ก็คือเป็นเอกลักษณ์ของท่านนะฮะนี่ก็คือยันทั้งหมดนะครับที่เป็นยันเสือทับจระเข้นะผมคิดว่าคาถาในการเสกยันเนี่ยก็คงไม่ต่างกับยันล้อมเท่าไหร่หรอกนะแต่ว่ามันจะมีคาถาอะไรที่มันลึกลับซับซ้อนเนี่ยก็ต้องสำหรับคนที่เรียนสายหลวงพ่อมาโดยตรงนะผมก็ไม่ได้เรียนสายหลวงพ่อมาโดยตรงแต่ชื่นชมนะโดยส่วนตัวนี่คือชื่นชมว่าท่านเนี่ยคิดยันลักษณะที่ว่าทำเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้ให้เป็นเรื่องที่เป็นไปได้นี่ผมชอบไอเดียตรงนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเสือมันอยู่บนบกอ่ะ มันจะไปจีบไอ้นางจระเข้ได้ยังไงอ่ะใช่ไหมมันก็เลยทำให้เราสะท้อนนะครับถึงคำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าเกิดเป็นคนเนี่ยนะครับควรจะพยายามจนกว่าประสบความสำเร็จเห็นไหมสัตว์เนี่ยมันยังพยายามไปรักกันได้ขนาดนั้นนะดังสุภาษิตที่ว่าวายเมเถวะปุริโสยาวะอัตถัสสะนิปทานะครับเหมือนกับคำที่ผมพูดเลยนะครับเกิดเป็นคนควรจะพยายามนะจนประสบผลสำเร็จดังรอยสักนี้นะครับก็นะครับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับก็โปรดติดตามได้ในศิลปะพระเวทต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะช่วยกันแชร์เยอะๆหน่อยครับไปทำบุญกันนะที่วัดดอนทรายครับขอบคุณครับ